งั้นน้าแต่ก็มาหาป้าไม่ได้สิท่านว่า จริงๆไม่ต้องมาหรอกนะคะไม่ต้องมาแต่ไม่ใช่ว่า ไม่อโหสิกรรมหรืออะไรให้นะ นะแต่ว่าป้าเที่ยวทุกวันอยู่แล้วศุกร์กับจันทร์ ศุกร์กับจันทร์ป้าเที่ยวอยู่แล้วนะคะตรงนั้นเนี่ย ถ้าเขาอยากจะให้ความร่วมมือ กับ กับ ทีมป้าแล้วกันว่าง่ายๆก็ค่อยว่ากันก็ค่อยว่ากันอะไรเป็นประโยชน์ป้าเก็บหมด อะไรเป็นประโยชน์ กับรอบต่อไปป้าก็เก็บหมดแหละ อืม ทุกความปรารถนาดีนะเก็บหมด เก็บ ส่วนจะเอาไม่เอาจะอะไรไม่อะไรจะได้ใช้ได้ไม่ได้นะ เก็บหมด นะ แม่ เอาเอาคุณไพวัน เอาเฉพาะจุดที่มันใช้ได้อะนะส่วนอันอื่นเนี่ยป้ายังไม่คิดอะไรนะป้ายังไม่คิดอะไร ไม่ต้องห่วงหรอกทุกคนนะคะลุงอยู่ข้างในใจป้าเนี่ยก็คือ ลุงเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ป้าก็รับไว้ตรงนั้นนะป้าจะไม่ไม่ขัดนะไม่ขัด
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
โอเคจ้าคุณเก้าห้าขอบคุณค่ะ รับทราบค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำแล้วก็ คำบอกบอกให้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมความช่วยเหลือในด้านในด้านคำแนะนำต่างๆของทุกคนเลย ป้าอ่านแล้วค่ะเมื่อกี้อ่านอ่านจนแบบทุกทุกบรรทัดเลยทุกตัวหนังสือเลยเมื่อกี้เนี้ยจำได้แล้ว <laughs> พี่ไม่ เพราะลุงไม่เล่าแต่ป้าจะไม่เล่าอะไรให้ลุงฟังนะ ป้าไปเยี่ยมอ่ะป้าบอกตรงๆป้าจะบอกแค่ว่าลุงว่าลุงสู้ๆนะ เออลูกก็บอกให้ลุงสู้ เอฟ ซี บอกให้ลุงสู้แล้วก็ป้าก็ให้ลุงสู้แล้วก็ อยู่ตรงนั้นให้ รักษาดูแลตัวเองนะป้าจะบอกแค่นี้อันอื่นป้าจะไม่บอก เอออันนี้ไม่บอกหรอก เดี๋ยวลุง นั่งไปนั่งมาพูด ระบายความในใจก็หมดเลยพอดี <laughs> เออป้าเก็บไว้ที่ป้าคนเดียวแล้วก็ลุยนะแล้วก็ลุย แต่ว่า อ่ารอบเนี้ยรอบเนี้ยป้าให้อ่าอ่าอาแหม่มมาดูด้วยนะวันนี้รอบเนี้ยนะอาแหม่มก็จะมาดูช่วยป้าด้วยนะ อืม <laughs> เม้นเลื่อนเร็วมากเลยสันว่าแมนค่ะป้าก็ตั้งใจจะอ่านทุกเม้นแต่ว่ามันไม่ทันนะทุกคน เออ ใช่ค่ะเจ๊เล็กนะคะ ใช่ใช่ บี เอ็น เอ็น ไม่บอกไม่บอก ไม่งั้นเดี๋ยวออกหมดแล้วลุงอ่ะ พอมีมีเพื่อนคุยหน่อยก็ก็คุย ลุงเป็นคนชอบลุงจะเป็นคนที่ชอบระบายความในใจทุกคนลุงจะเป็นคนที่ชอบระบายความในใจ จริงถ้าได้คุยก็จะพูดในความรู้สึกของตัวเองอ่ะ ให้คนข้างๆฟัง <laughs> นั่นคือตัวของลุงนั่นคือตัวของลุงเวลาคุยก็จะแบบยาวเลยนะเพราะนั้นป้าจะไม่เล่าอะไรให้ลุงฟังหรอกนอกจากให้กำลังใจ แล้วก็ บอกกับลุงว่ารอตรงนี้นะที่เดิมจุดเดิมทุกคน ใช่ขอแค่ให้ลุงดูแลตัวเองให้ดีนะ <laughs> จริงคุณนีน่าใช่ <laughs> ไม่มีความลับในลุง ลุงเป็นคนแบบว่าถ้ามีความในใจลุงชอบระบายออกมา อืม นั่นแหละลุงแบบ เป็นคนแนวนั้นแหละ พอพระเอกพวกเจ้าก็จะเป็นแบบแนวนั้นเลยนะชอบระบายชอบชอบ ชอบไม่อยาก <laughs> คือแบบเหลือใจก็จะแบบพูดอย่างเงี้ยคือง่ายๆเลยคือเหลืออกเหลือใจเนี่ยลุงก็จะพูดเลยถ้ามีคนถามอ่ะลุงไล่ยาวเลยทุกคน ยิ่งถ้าไม่มีป้าเบรกยิ่งยาวเลยเออ <laughs> พูดพูดให้หมดอะไรประมาณเนี้ยอืมป้าก็จะไม่บอกนะ เอ่อความลับอยู่ที่ป้าแล้วกันเอ่อสำหรับรอบนี้รอบนี้ ก็ไปก็จะให้กำลังใจลุงนั่นแหละ เขาให้เยี่ยมแค่ประมาณสิบห้านาทีนะป้ารีบพูดอ๋อค่ะธรรมะสอนใจโอเคค่ะเป็นความรู้ไป ก็เรียนรู้กันไป นะใช่คุณนีน่าความไว้ใจของลุงเนี่ยไวมาก แค่ใครมาคุยดีด้วยกับลุงเนี่ยเอาง่ายๆเลย ไม่ถึงห้านาที มาคุยดีด้วยกับลุงเนี่ย ไปแล้วลุงอ่ะเออพูดคุยให้ฟังแล้วไป ความไว้ใจคนนะไวมากลุงอ่ะอืมแต่ถ้าลุงไม่เชื่อใจใครแล้วเนี่ยนะอย่าอย่าหวังว่าจะได้เข้าใกล้รอบสองเอาจริง จริงทุกคน ลุงเป็นคนที่เชื่อใจคนง่ายนะ คนที่เชื่อใจคนง่ายแต่ว่าเวลาที่ลุงแบบจับได้ว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะทุกคนจะเข้ามารอบสองจะยากมากจะยากมาก เป็นแนวนั้นเลย จริง ถ้าถามว่าไว้ใจคนง่ายไหมง่าย แต่ถ้า อ่ารู้แล้วว่า คนที่ทำทำกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเงี้ยนะทุกคน เข้ายากมาก อ๋อมันอยู่หักหลัง จ้าคุณวิไลพร วันนี้รู้สึกรู้สึกโล่งวันนี้รู้สึกโล่งสมองปลอดโปร่งแล้วก็ อ่าหน้าอก หมายถึงว่าความแน่นอกอ่ะไม่ใช่หน้าอก ไอแอนหันมา ไอแอนหันมาพับเลยไม่ใช่หน้าอกหมายถึงว่าความแน่นอกความจุกอกของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยรู้สึกแบบเบามากเลยแปลกมากนะมันมันรู้สึกแบบเบาโล่งเบาโล่งอาจจะเพราะว่าย่ามา ย่ามาให้กำลังใจด้วยนะแล้วก็มาแบบนี้ด้วยแล้วก็ได้ได้ทำบุญนะปล่อยโคปล่อยอะไรเงี้ย ก็เลยมันก็เลยวันนี้เบากว่าทุกวัน วันนี้ในใจเนี่ยคือเบากว่าทุกวันจริงนะเบากว่าทุกวันแล้วก็รู้สึกโล่งแล้วก็สมองเริ่มรู้สึกปลอดโปร่งแล้ว นะรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็ แขนขาก็เริ่มแบบ มีพละกำลังทุกคนเอางี้จริงเลยนะแต่ก่อนหน้านี้คือแบบ ออกจะออกแนวแบบว่าฝืนฝืนตัวเองอยู่ก่อนหน้านี้คือมันฝืนฝืนตัวเอง ฝืนยิ้มฝืนสดชื่นฝืนอะไรแบบนี้อ่ะแต่วันนี้คือโอเคแล้ว รู้สึกแบบร่างกายเราเหมือน ขจัดสิ่งมัวหมองออกไปจากตัวเราอ่ะทำให้เรามีความกระปรี้กระเป๋า มากขึ้น ฮะ อ๋อ ป้าก็ไม่อะไรหมดหรอกทุกคน อ๋องั้นน้าแต่ก็มาหาป้าไม่ได้สิท่านว่า จริงๆไม่ต้องมาหรอกนะคะไม่ต้องมาแต่ไม่ใช่ว่า ไม่อโหสิกรรมหรืออะไรให้นะ นะแต่ว่าป้าเที่ยวทุกวันอยู่แล้วศุกร์กับจันทร์ ศุกร์กับจันทร์ป้าเที่ยวอยู่แล้วนะคะตรงนั้นเนี่ย ถ้าเขาอยากจะให้ความร่วมมือ กับ กับ ทีมป้าแล้วกันว่าง่ายๆก็ค่อยว่ากันก็ค่อยว่ากันอะไรเป็นประโยชน์ป้าเก็บหมด อะไรเป็นประโยชน์ กับรอบต่อไปป้าก็เก็บหมดแหละ อืม ทุกความปรารถนาดีนะเก็บหมด เก็บ ส่วนจะเอาไม่เอาจะอะไรไม่อะไรจะได้ใช้ได้ไม่ได้นะ เก็บหมด นะ นะเอาเอาคุณไพวัน เอาเฉพาะจุดที่มันใช้ได้อะนะส่วนอันอื่นเนี่ยป้ายังไม่คิดอะไรนะป้ายังไม่คิดอะไร ไม่ต้องห่วงหรอกทุกคนนะคะลุงอยู่ข้างในใจป้าเนี่ยก็คือ ลุงเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ป้าก็รับไว้ตรงนั้นนะป้าจะไม่ไม่ขัดนะไม่ขัด มันต้องมันก็มีอยู่มันก็มีอยู่ นะแต่ส่วนว่าเข้ามาอะไรไม่เข้ามาเนี่ยนะยังมันยังไม่ใช่เวลาถ้าลุงป้าถ้าลุงไม่ รับรู้ด้วยนะ ถ้าลุงไม่รับรู้ด้วยป้าก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ส่วนพ่อกับแม่ก็อยู่ที่กกอกอยู่ที่กกอก นะป้าเที่ยววันศุกร์วันจันทร์เนี่ยป้าซื้อของไปฝากได้ ป้าซื้อของไปฝากได้นะคะทุกคนแล้วก็ เอ่อถ้ามีอะไรที่มันแบบ ก็ค่อยว่ากันอืม ป้าเก็บแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับลุงนะตอนนี้ อันอื่นป้าจะไม่ คิดอะไร